เธอปกติฉันเคยกินแต่หูฉลามน้ำแดงร้านนี้เขาจับเอาวัตถุดิบอย่างหูฉลามมาทำ
แต่
Handroll บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากจบคอร์สเสร็จฉันรีบมาทำรีวิวให้พวกเธอเลยนะ
บอก
ช่วงนี้กระแส Handroll โอมากาเสะกำลังมาไปเจอคอร์สนี้
แอด
Handroll ไฮบริดโอมากาเสะจากร้านซูชิโคเกะที่เสิร์ฟโอมากาเสะในสไตล์เอโดมาเอะซึ่งก็จะนำเข้าวัตถุดิบเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นผสมผสานเทคนิคสไตล์เอโดะสำหรับคอร์สไฮบริดที่เรามาทานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด
ผสม
13 คอร์ส มี 6 จานหลักแล้วก็มี 4 Handroll ปกติเวลามากินโอมากาเสะฉันจะชอบอวยยศให้อูนิใช่ไหม แต่รอบนี้ฉันขอยกให้กุ้งหวานจ้า ทั้งหวานทั้งเด้งยังกะฉีดฟิลเลอร์มาแน่ นอกจากนั้นก็ยังมีปลาฮิราเมะข้าวต้มปลามาไดย่างก็มาจ้าอีกหนึ่งคำที่ชอบคือสามสหายแห่งท้องทะเลโกะอูนิและทูน่าสับ
ข้าวต้ม และอีก อัง
และคำนี้เกริ่นไปตั้งแต่ต้น หูฉลามทอดและไข่กุ้งจุกๆ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดสำหรับ Handroll คอร์สนี้โทโรเนกิทามากิ บอกเลยว่าคำนี้อร่อย แต่จะดีกว่านี้ถ้าเชฟให้ไส้เยอะกว่านี้นิดนึง ตบท้ายล้างปากด้วยซุปหอยลายญี่ปุ่นและเค้กไข่ไร้แป้ง ปิดจบด้วยไอศครีมโมจิถั่วแดงเป็นอัน complete เปิดประสบการณ์ Handroll ไฮบริดโอมากาเสะได้แล้วที่ซูชิโคเกะ